ตอนนี้ดอกผ้ามาหาเอาเนาะ เพื่อนอยู่ทางล่างนี่ อยู่กับไป อยู่กับแม่แม่ว่าหายมาเล่น
ไอ้เจ้า
เอ้ามาแล้วว่ะ
มาแล้ว
มามื้อใด
มามามื้อเช้านี่
เออว่าแล้วพลาดแล้ว
ฮะ วันนี้มายังฮะ แม่นสบ่ บ่แม่นบ่แม่นมากินสมาร์ทว่ะ
โอ้บ่แม่นดอก
บ่แม่นว่ะ ใช้ใช้ทีมเตะ
เขา
เดี๋ยวทีมเตะ คนหลัง
เด็กคนหลัง
คนหลัง ฮะ
บ่เพิ่นเอามามื้อนี้เพิ่นเอามา
เปิดหมวก
เฮ้ย
ยังรอ
เพิ่นคือเอาเงินหลอกบ่มีเงิน
คนร้ายเนาะมื้อนี้เขามากินเบียร์ว่าเดี๋ยวเขาฟังดีเจ
กินเบียร์เลยเนาะซ้ายซ้ายเบียร์
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟนซีมอลล์เนาะทุกคนโอ้ยดื่มแบบแห้ง <laughs> ตอนนี้เขากำลัง test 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 อยู่เทิง
นี่เซียวไปเด้อ เป็นลูกเล่า
ซื้อยังก่อน
เบียดเบียด
เบียดเบียดแก้ว
บอเบียด
มาเบียดเบิ้ง
เบียดบอเบียดเบาเป็น
ว่ามึงหันว่าเบียดเบิ้ง
อันเกินเด้อ
อังเกิม เดี๋ยวเราไปประมาณบรรยากาศกันเลยทุกคน เราก็มาเห็นอ่าเนาะ ไอแม็กหรือว่าสองโตโน่อะไร มาเห็นอ่าเนาะยูทูบเบอร์เนาะ
ไปดีครับทุกคนฝากส่องโตโน่แฟมิลี่นะ
โตโน่เนาะโตโน่แฟมิลี่
โตโน่โตโน่แฟมิลี่
โตโน่
อ่า T T O U เนาะ T O U Family ครอบครัวเนาะ T O U
มาวันนี้ไอไปยังมาเนี่ย
วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่แฟนซิปหน่อยหนึง
บ่ได้บ่ได้ไปถ่ายเพลงเหรอ
บอบอบอ ถึงไล่ออกแล้วเนาะ
บ่ไหวคือว่าสัน เดี๋ยวเราไปสัมผัสคนอื่นต่อเลยทุกคน
เดี๋ยวก็กลับ
ฮัลโหล 안녕 안녕하세요
ระหว่าง ระหว่างอันยองเขากับว่าอันยัง
안녕 โอ้
เป็นยังค่ะ
อ่าถ่ายคลิปอยู่
เอาจะจะไปลงไหนอ่ะ
เอาลงช่อง YouTube นะ
ช่องหยัง
ช่อง Ken Jee Channel
เอ้าใส่เข้าเบิ่งแน่
เอา
สวัสดีค่ะเจ้าตั้งแม่ซันโฟโต้กราเฟอร์
เอาไหม ไอ้ยังเกาะ
ตั้งแม่ซันโฟโต้กราเฟอร์
เอา กับเกอร์ อ่า yeah yeah yeah
Yeah, yeah.
yeah
คอยติดตามเรียนสำหรับ
<laughs> วันนี้แม่ว่าเนาะ
อีแม่บ่มาอีแม่อีแม่ค่ะแต่งคลิป
วันนี้ถือว่าคนหลายมื้อนี้ปีนี้ปีนี้สุดยอดปีนี้
แม่นคนหลายเขามาเขามาเตะบานนายมื้อนี้
มาเตะบาน
แม่น
เอ้าคือบ่เห็นสนามเตะบาน
เอาเตะเข้ามาเตะบาน มื้อ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์นะ
เพราะว่า มีศิลปินที่หลากหลายเลยแหละ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาเต้นเกียรติการสัมผัส
ที่จะคอยสั่งความสุขให้แก่ทุกท่านบอกว่าจะเป็นเพลงจำปา
มาเต้นเอ้ยยิ้มให้
โอ้ย
สักเนาะแล้วก็
ก่อน
ย่านกล้องอีก
เพลงเคทีโจเล่าใต้เนาะแล้วก็พิเศษมีหลายทีมเลย
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
แล้วก็น้องๆที่จะมาสั่งความมอนคืน
มาเต้น
แต่ว่าตอนนี้เนาะมีขึ้นมากับสีสันอันสวยงามเลยเนาะ
ทายจะทายคอยจะต้องขึ้นซื้อเฟซให้คอยนำเด้อเขาจะขอบ่ได้
เอากับโฆษณาเนาะยังติดหัวแป๊บนึง
มีสีเขียวแบบนี้อยู่สายไทยที่ทอดโกเทดดี้เนาะพิเศษและสำหรับท่านใดที่มีโอกาสมาร่วมงานอยู่ในช่วงระยะนี้เนาะผู้ใด
พากันมาเต้นหรือว่าพากันมากิน
มาเต้น
ที่มีแอปพลิเคชันของ
ฮะ
ถึงมันมันเป็นภาพมันเป็นลวงตาซื่อๆโอ๊ยอันนี้บ่แม่นน้องข่อยเด้อ
โกเทดดี้ ในนี้มีระบอโหลดแอปกันมาแล้วหรือยัง
โอ้ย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 ยังนี่
มีบอ ยูยู เออผู้ใดมียกมือให้ขึ้นขึ้นให้เบิ่งแน่
ไม่กอดแน่ไว้ ไม่กอดแกหนาวแน่
ว่าในโทรศัพท์ท่านมีแอปนี้แล้วหรือบ่เนาะผู้ใดยกมือขึ้นและมีแอปเนาะขอให้มีความสุขสมหวังในฐานปีเด้อผู้ใดที่ว่าบ่ทันมีฝ่าวโหลดมาใส่เนาะและพิเศษหนึ่งกิจกรรมดีๆจากโกเทดี้เพิ่นบอกว่าท่านนั่งอยู่โต๊ะเนาะแล้วบ่อยากย่างไปสั่งอาหารเนาะท่านสามารถที่จะเข้า
บินมาแต่เวียงจันทน์เนาะมามาหาไอ้อากอย
สบายดี ส่งได้เนี่ย
ช่อง Ken Jee Channel
ส่ง จี จี Channel
Ken Jee
Ken Jee
Channel
เอา สบายดีกล้อง
เมื่อมื่อนี้มื่อนี้มาห้องเพลงวะ
มื่อนี้มาห้องเพลงมื่อนี้มาย่างรอเทิงเวทีเถอะ
เมื่อคืนนี่ เฮ็ดอ่าเฮ็ดต้มไก่มาเกินนี่
เมื่อคืนนี้ต้มไก่กินมื่อนี้บ่ฮู้ว่าสิต้มหยัง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บยัง
จักมือไอ้โซ่แล้ว มื้อนี้วะ
มื่อนี้มื้อสุดท้าย
สุดท้าย
วันอาทิตย์ มื้ออื่นก็ไปเฮียนอีกโอ้ย
บาย เออไปเยี่ยนอีก มื้อนี้มาเอ้าไอ้เกี้ยวไปใส่
ยังบ่ได้มา
ไอ้เกี้ยวบ่ได้มา
ยังบ่ได้มา
เดี๋ยวก็ฝากติดตามช่องไอ้เพิงแน่เนาะเพิงอาก้อย
เบิ่งอาก้อย ส่งบ่ดังหรอก
อู้ มาลากก่อนนะ อ่าเล่าเล่าไต่ทั้งหลังหรือเล่าไต่ แจ้ไปกับเธอเหรอ เมื่อ ฮะ น้องเขามาแต่เวียงมาเนี่ย มาแต่เวียงมาเนี่ย เอ้าไอ้เพิงเอ้า
กล้องกล้อง
ไอ้เจ้า
เอ้ามาแล้วว่ะ
มาแล้ว
มามื้อใด
มามามื้อเช้านี่
เออว่าแล้วมันพลาดแล้ว
เอ้าใช่ป่ะไอ้เคี้ยวมาเลยมา
หากะมา
หากันมา อ้าว
ยังบ่ทันมา
ไอ้เกี้ยวเนาะ กำลังมา จาเต้จาเต้ เจ้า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 จักสุดอ่ะเพลง
ฮะ
จะเพลงปล่อยออกจักสุดอ่ะ
อ่าประมาณ สามสี่เพลง
มือบ้านนี่เด็
โอ้ประมาณ
มือบ้านนี่จักบ้านจักเพลงบ้านนี่
สองเพลง
สองเพลงมันนี่มาให้ยังมันนี่
มาเก็บขี้เหงื่อ
เก็บขี้เหงื่อเฮ้ แม่จะบอก
เออมาเก็บตู้มาเก็บตู้
เก็บตู้ อ่า เอฟ ซี ร้ายไรนี่เต็มอยู่ มันว่าเป็นมือสุดท้ายว่ามัน
แม่นสุดท้าย
ลงมาแต่เวียงจันทน์ผุนเพื่อมานี่
เก็บลูกโป่งใหม่
แม่น อาจารย์เต้นะอาจารย์เต้เฮาเออเปิดหมวกเนี่ย เออ ซ่องซ่องซ่อง
ฮะ
ซ่องซ่อง
ฝากติดตามช่องช่องเอ่อ ที เอช เอ วาย เค ที
โอเค
หรือว่า ที เค ที
โอเค
เลยวันนี้ครับโอทีคุณเพลงของ Pakse ของเราตอนนี้ผู้ใด
กินข้าว
ที่ มีแอป
กองทัพต้องเดินด้วยข้าวเหนียว
เนาะหรือว่าโหลดมาแล้วเนาะโหลดที่ในโทรศัพท์ของท่าน
กินข้าวกับยังนอนนี่โอ้เป็นจะแซ่บ
ยางมาหาปีเลยอยู่ด้านหน้าเวทีเนาะยางมาเลยอ่าเขาบอกว่าคน
เออ
Pakse เป็นคนที่ขี้อายเนาะบอกกล้าเออเดี๋ยวสิยางไปหา
อะไรแฮะ กินยัง
เนาะสิบโดนเด้อน้อยนึงเนาะจะหน่อยสิสิเบื่อเออ
กินข้าว เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเออวันนี้แจ็ค
จะหน่อยสิได้ฟังเพลงกันเนาะสบายดีไอ้สุดรอ มากับไผมือนี่ มากับไผก่อน
<laughs>
มากับหมู่โสดอยู่บ่นี่
เป็นจะแซ่บเนาะ
มีแฟนแล้วแฟนนายแม่นไผอย่าบอกได้ว่าโปรเทสดี้แม่นอยู่บอก อีหลีบอก <laughs> เนาะพิเศษตอนนี้อ้ายโหลดมาใส่แล้วหรือยัง
ข้าวเหนียวมาปิ้ง แฮ่
<laughs>
ขอเบิ่งได้บ่
สั่งในโป้เซตดิ
เนาะตอน
โอ้โหใช่ไหม
ไปอยู่เขาไปอยู่เขา เอาเปล่าไอ้รอเฮาไอ้รอเฮา บักเวียดนี่บักเวียด มุมนี้งามนี่มุมนี้งาม
ปีนี้บ่ได้เอาของมาถ่ายเนาะ
มีมาแล้วกล้องมาถ่ายกล้องได้พอ ความฝืนไขมาก ไอเวียดไอเวียดคือยังสั่นไอเวียด
เมาแล้วเมาแล้วมาลืม
มาแล้ว
แม่ตอนนี้
เซ็ตผู้สาวเอิญผู้สาวเอิญแล้ว
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
ตอนนี้เราก็จบคลิปไปแล้วเนาะทุกคนเราจบคลิปไปแล้วฝากติดตาม
สนะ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 
ฝากติดตาม อี พี ต่อไปเลยทุกคน